ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime ที วี เริ่มต้น สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จากโตโยต้าเคมอเตอร์พร้อมด้วยทาง ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนโดยคุณอดิเรกศรีประทักษ์ท่านประธานคณะกรรมการบริหารพร้อมด้วยท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์บริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ ซี พี ทู ห้า จี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทูและ ดี แท็ก ธุรกิจห้าดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain
ถีบไว้ก่อนครับ ยิ้มสยามเจอแข้งขวาเทเทกระจาดครับ
ตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์และรางวัลจากแอนตาซินครับเตะก้านคอศอกกับเข่าลอยนะครับแอนตาซินนี่จะมอบให้ทันที หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางรับไปถึง สามหมื่น บาทด้วยกันและกรณีที่นักชกเกิดแผลแตกครับแอนตาซินก็จะมอบสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้กับนักชกผู้บาดเจ็บจากแผลแตกเข็มละห้าร้อยบาทต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบ
เล่นของสูงเอาวงในครับโอ้โหแกเล็กกว่าแต่แกแทงถึงยอดหน้าเลยนะครับรุ่งสามบีครับ แล้วก็โดนไถเททิ้งลงไปครับ ถีบครับรุ่งสามบีมีลูกหลวงลำตัวอีกแล้ว ส่วนยิ้มสยามครับ แกยกแทงเลยครับสวนกับหมัดของรุ่งสามบีครับ
มาอ่ะ มาอุ้ย โอ้โหดูครับ แม่บูกับบุญบูกับบุญครับอ่าลุงลุงสามบีนี่ครับแม่มีเกียร์ดีเกียร์เดียวอยู่แล้วครับส่วนเจ้ายิ้มสยามอุ้ยโอ้ยอย่ารับเยอะอย่ารับเยอะมาฝีมือดีก็จริงครับโอ้โหแต่ว่าลุงสามบีนี่หนักแรงทุกเม็ดอย่าไปล้อเล่นครับ
โอ้โดนเจาะขาเข้าไปทำท่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหมือนกันนะครับยิ้มสยามไปรับเยอะไม่ได้รุ่งสามบีเห็นช่องแล้วนะครับพยายามจะเบียดทีมงานนี่ชี้ที่ขาแล้วนะครับโอ้ทิ่มลำตัวเจาะยางเอาละครับแข้งขวาออกดีๆนี่ต้องขยันออกด้วยนะครับยิ้มสยามใน ดูตัวเล็กมาพยายามจะขึ้นบนแต่ก็ยังตีไม่ได้แล้วครับ ดูว่าจะเป็นงานหนักแล้วนะครับแบบนี้ไปถอยตั้งรับเยอะ ยิ้มสยามมีลูกถีบทำลายจังหวะ
ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับผลิตภัณฑ์ ซี พี ทู ห้า จี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทูและ ดี แท็ก ธุรกิจห้าดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอบพระคุณสุกายะน้ำมันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะสั่งซื้อโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 วัทีไลอาร์ทีวี เก้าเก้าเก้า พร้อมด้วยกาแฟ ดี เซเว่น ดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเกมนี้เปิดกันเต็มตัวแล้วนะครับยิ้มสยามนี่รูปร่างดีนะครับอาวุธดีต้องขยันออกอาวุธให้ต่อเนื่องนะครับเอาละครับโอ้โหดูนะครับเบียดเข้ามาทิ่มลำตัวดื้อๆเลยรุ่งสามบี ออกหมัดต่อยลำตัวนี่ถือว่าออกได้หนักเอาละครับเบียดเข้าไปมาดูกันที่วงในพยายามจะขึ้นบนเกาะแล้วแล้วก็เด้งตีขวางได้ไม่ได้นะครับยาวกว่าโอ้ขวางได้นี่ก็แทงโต้หนักๆเหมือนกันนะครับยิ้มสยาม
แยกมาแล้วก็ลุยครับเดินเข้าหาต่อครับรุ่งสามบีครับ ยิ้มสยามก็ตามทรงเดิมครับรอตั้งรับจับทางครับซ้ายหน้าถีบไว้ก่อน รุ่งสามบีขยับกระชับพื้นที่เข้ามาพยายามจะเตะเจาะล่างครับ แข้งขวาเจาะล่างครับเจอแข้งขวาดีดคืนยกที่แล้วได้เจาะล่างเขาก็แหมดูว่า ทำได้ดีเหมือนกันเลยครับมีล้วงลำตัว หมัดขวาโฉบเข้ามาจังหวะเจ้าคืนของยิ้มสยามครับแต่ว่าโดนรุ่งสามบีนี่แกแทงมาก่อนนะครับ แทงเข่าขวาครับรุ่งสามบีแทงขวาครับ แหมพยายามกดแขนไว้นั่นเลยครับ จังหวะประชิดตัวของรุ่งสามบีครับ เล็กแต่พยายามอาศัยความแกร่งครับโอ้โหก้าวมาเสียบเลยครับ ยิ้มสยาม ในครับในพยายามมีเหลี่ยมช่วยพยายามมีเหลี่ยมช่วยแหม แล้วบิดมาเข้าเชือกแล้วก็ตีใส่เลยครับยิ้มสยาม
โอ้โหนี่ครับ มามีดีกันคนละอย่างเลยครับไฟแดงนี่บูทะลุดุดันครับมาแต่ว่าน้ำเงินดูรูปร่างและอาวุธมวยครับอาวุธเยอะอาวุธเยอะนี่ มาโอ้โหโยนเข่าแต่ละเม็ดมาแต่ว่าลุงสามบีมาประเภทมนุษย์หินอีกคนหนึ่งครับมาทำได้ทำไปทำได้ทำไปครับน้ำเงินอย่ายุบอย่าย่นให้เห็นละกันครับ
ดูว่าเดินเข้าไปนี่ ยิ้มสยามนะครับจังหวะออกแข้งแล้วก็ดักแทงเข่านี้ออกได้หนักๆแรงๆ ดูว่าลุงสามบีเองก็ยุบย่นไม่ได้เหมือนกันนะครับทรงนี้เดินเข้าไปนี่ต้องป้องกันตัวด้วยนะครับขยับเข้าไปดูนี่นะครับโอ้โหจังหวะออกอาวุธของยิ้มสยามเน้นทุกเม็ดทุกดอกเหมือนกันโอ้ยหมัดขวามาแล้วนะครับ
โอ้ย
ขยับเบียดเข้าไปโอ้ย
ศูนย์ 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 วัทีไลอาร์ทีวี เก้าเก้าเก้า ท่านใดที่มีปัญหาผิวแห้งคันแพ้เหงื่อขึ้นผดขึ้นสะเก็ดให้ทดลองใช้สบู่สุขสกินสบู่สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวกลิ่นคาวใช้สบู่สุขสกินสั่งซื้อโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ว่าที่ไลน์อาร์ทีวี เก้าเก้าเก้า ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมียาฉีดหนึ่งแสนบาทนะครับให้กับยิ้มสยามนะครับทีมงานก็สั่งให้เดินนะครับโอ้แต่ว่าลุงสามบีนั้นชิงเดินก่อนขยับเข้าไปประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับนี่นะครับลูกนี้นี่โอ้โหดักแทงดื้อๆนี่ออกได้หนักๆแรงๆเอาละครับดูว่าเครื่องเริ่มติดหรือเปล่านะครับยิ้มสยามมีออกแข้งแล้วก็จะเบียดปล้ำในด้วยสนุกแล้วครับแบบนี้ ยุบไม่ได้นะครับ ขยับเข้าไปลุงสามบีลูกเตะขาต่อยท้องต่อยหน้าแรงๆนี่เริ่มจะช้าลงไปเหมือนกันครับ
โอ้สถานการณ์นี่เบียดเบียดกันเลยนะครับคู่นี้ครับ รุ่งสามบีขยับเข้าหาเหมือนเดิมครับโอ้มีมีลูกต่อยหน้าครับ หมัดขวามาอีกแล้วครับรุ่งสามบีครับเจอแข้งขวาของยิ้มสยามครับ กระชับพื้นที่เข้าไป เจอหมัดขวาครับ ลูกแหม พอต่อยหลุดปุ๊บเจอเกาะในครับ จับในแล้วเด้งไปเลยครับเข่าของ โย่โดนหมัดขวาอีกแล้วครับ แน่ วงในครับชิงขึ้นคอล็อกได้ตีได้แทงได้แต่รุ่งสามบีก็มีมีมีแทงสวนมีตีสวนเหมือนกันครับ แม่พอถึงตัวก็พยายามตั้งขวางครับกำแพงของยิ้มสยามครับพยายามจะขยับมาเดินบ้างนะครับเกมของยิ้มสยามเพราะว่าทีมงานสั่งให้เดินแต่แกแม่ ออกไปทางถอยเสียมากกว่าครับ
อือหืออ่ะนี่ครับแม่รางวัลพิเศษแม่มาแล้วมาแล้วยิ้มสยามนี่ครับโอ้โห นี่เครื่องติดแล้วครับ โอ้โหโอ้ยโอ้เอาเอาเอาโอ้โหดูครับโอ้ยแม่ลูกสามบีลูกสามบีไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวครับโอ้ย
โอ้โหมาชุดใหญ่ๆเลยนะครับกระทุ้งเข้าไปนี่เนี่ยเล่นเอาหยุดเลยนะครับอย่างที่บอกนะครับเดินเข้าไปไม่ระวังนี่มาโดนลูกดักแทงนะครับของยิ้มสยามแล้วก็มาอีกชุดใหญ่ๆกรรมการยุติการชกเลยครับ
โอ้โหนี่ครับมาพลิกอีกแล้วครับโอ้โห มวยมันสนั่นเมืองบวกพอหลัก
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime ที วี